สวัสดีค่ะ Hello 大家好，又整餸俾大家睇。今朝就醃咗呢個乳鴿嘅。เมื่อเช้านี้ก็จะหมัก นกกระทาไว้นะคะ หมักไว้นะคะ อันนี้ทำให้สะเด็ดน้ำสะเด็ดซอสก่อนนะคะทำให้สะเด็ด ผึ่งกระลมนะคะ ให้มันแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาทอดจ้ะก็มา呢個乳鴿咧就係風乾佢啊，風乾佢要嚟炸嘅啊。今朝醃咗好咗嘅啊，今朝拍片啊，整咗俾大家睇第一 part 啦，呢個第二 part 嘅，อันนี้เป็นภาค2นะคะ นกกระทาทอดจ้าเป็นภาค2นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูจ้ะโอเค เดี๋ยวจะมาทอดกันเลยจ้า เปิดไฟนะคะ จะมาทอดนกกระทาจ้าที่หมักไว้เมื่อเช้านี้นะคะ เมื่อเช้านี้จะเป็นภาค1นะคะ อันนี้เป็นภาค2จ้ะ จะทำให้ดูนะคะ ไม่สามารถที่จะทำทีเดียวให้ดูได้นะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาหมักไว้นะคะ หมักไว้หลายชั่วโมง โอเค ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ น้ำมันก็จะเยอะหน่อยนะคะ 落多少少油㗎，油仲未夠嘅，ใส่น้ำมันเข้าไปอีกนะคะ ก็จะใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ 落多少少油㗎。โอเค係咁上下啦。ทีนี้ก็รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า โอเค เรามาดูน้ำมันว่าร้อนหรือยังนะคะ น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ啲油仲未滾㗎，啲油啱啱熱嘅嚇。โอเค น้ำมันกำลังร้อนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะคะ 可唔可以放落去炸啦？
สามตัวจ้ะ โอเค ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เบาไฟลงหน่อยนึง 唔好太大火啊，慢慢炸，慢慢炸嘅，慢慢炸，細火啲，慢慢炸啊，OK。ค่อยๆทอดไปทีละน้อยละน้อยนะคะ ค่อยๆไฟอ่อนๆนะคะ ทอดไปทีละน้อยละน้อยจ้ะ 慢慢炸 ค่อยๆทอดจ้า กลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ทอดไปก็กลับไป ทอดไปก็กลับไปจ้า 炸完之後咧就反轉佢，就反轉佢啊，反轉佢，ค่อยๆทอดไปนะคะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆจ้า ทอดจนกว่าจะเหลืองดีนะคะ ทอดจนกว่าจะสุกจ้า ล่ะไม่มีการกระเด็นเลยนะคะ เราทำเวลาเราหมักไว้เนี่ย หมักเมื่อเช้าหมักไว้นะคะ ก็เอามาหมักไว้ประมาณสัก2 ถึง 3 ชั่วโมง กี่ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะมาทอดเนี่ย เราต้องทำให้มันสะเด็ดซอสก่อนนะคะสะเด็ดที่เราหมักน้ำหมักนะคะทำให้สะเด็ดก่อนนะคะ พอสะเด็ดแล้วเราเอามาทอดเนี่ยจะไม่มีการกระเด็นเลยนะคะ 咁啊，我哋今朝醃咗之後咧，咁啊醃咗幾個鐘啦啊，咁啊差唔多咁醃咗咁上下啦，咁啊拎出嚟風乾佢，咁啊炸嗰陣時就唔會彈噶啦吓，就會好靚噶啦，大家。OK，เคล็ดลับก็อยู่แค่นี้จ้ะจ้ะทอดไปก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะติดกระทะจ้ะ反轉另外一邊啊，慢慢炸。รีบร้อนไม่ได้นะคะ ต้องค่อยๆจ้ะต้องค่อยๆนะคะ ต้องค่อยๆทอดนะคะ โอเค慢慢炸嘅啊，大家啊，唔好開太大火。
ไฟจะไม่แรงมากนะคะ ไฟแรงมากมันจะไหม้นะคะ มันจะไม่สุกนะคะ ไฟประมาณปานกลางนะคะ โอเคนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจ้า ทอดไปก็กลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ 反轉另外一邊慢慢炸，而家顏色好靚噶啦，顏色โอเค สีสวยงามมากมากเลยนะคะ สีสวยนะคะ โอเค ทอดไปเรื่อยๆนะคะ สีสวยนะคะ สีสวยมากเลยอ่ะรอให้สุกก่อนนะคะ สุกแล้วจะสวยกว่านี้เลยนะคะ 炸熟之後就黃金黃就好靚噶啦，大家啊，慢慢炸。โอเค ทอดไปเรื่อยๆจ้า โอเค 反轉另外一邊啊。โอเค ยังไม่ได้ที่เลยนะคะ ใช้เวลาทอดจะต้องใช้เวลาทอดนะคะ ต้องค่อยๆทอดจ้ะ慢慢炸噶，冇心急啊，冇心急啊，ค่อยๆทอดนะคะ 反轉另外一邊啦，โอเค พลิกไปพลิกมานะคะ มาจ้าพลิกอีกนะคะพลิกไปพลิกมาจ้า เกือบได้แล้วนะคะ เกือบแล้วนะคะ 差唔多噶啦，差唔多噶啦。可以顏色再靚啲啊，โอเค เราจะทอดให้สวยกว่านี้นะคะ 仲未得㗎，而家炸到一半啦，โอเค ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ที่จ้ายังไม่ได้ที่จ้า ยังไม่กรอบเลยนะคะ เราจะทอดให้มันสวยเหลืองสวยนะคะ ทอดให้มันเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ตอนนี้อีกก็มันโตยาวที่เฮิงเหมยอะไรอีกอะ ทอดไปเรื่อยๆจ้า เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ มันโตเฮิงไงโตไอ้นี่โต มันโตเฮิงไงกะ โอเคพลิกอีกด้านหนึ่งจ้า 反轉反轉再反轉啊！ยังไม่ได้ที่นะคะ รอให้เหลืองกว่านี้ก่อนจ้า รอให้สุกก่อนนะคะ รอให้เหลืองสวยกว่านี้ก่อนจ้า โอเค เกือบจะได้แล้วจ้า สวยงามมากเลยนะคะ หูแรงนะงานเซ็กโอเคช่ำโตช่ำโต สวยงามมากเลยค่ะ 好靚啊，大家 OK。再炸多一陣就 OK 噶啦嚇，ทอดอีกสักพักหนึ่งจ้ะ ยังไม่ได้ที่นะคะ หนังยังไม่กรอบจ้ะหนังยังไม่กรอบนะคะรอให้ทอดอีกสักประมาณสักพักหนึ่งก่อน รอให้หนังมันกรอบกว่านี้ก่อนนะคะ โอเค พลิกไปอีกจ้า 差唔多啦，差唔多啦，เกือบได้ที่แล้วนะคะ โอเค ตัวนี้ได้แล้วนะคะ ใช้กระดาษสำหรับซับน้ำมันนะคะ ตัวนี้ได้แล้ว ถึงก้อนที่เหยาสินะเรียกรีเจ็ดจะตักกะลา เดี๋ยวก็เหลือเจ็ดจะไม่ตักแกะ เดี๋ยวอีกสองตัวยังไม่ได้นะคะ ทอดไปก่อนนะคะ ทอดอีกสัก2-3 นาทีนะคะ 再炸多兩三分鐘 OK 2-3 นาทีจ้ะ โอเค ได้ที่แล้วนะคะ โอเคแล้วนะคะ 搞掂啦，炸好啦，ถึงก้อนที่เหยาสินะ ทำให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ มันยังร้อนอยู่จ้า โอเค ได้แล้ว3ตัว เดี๋ยวจะมาหั่นให้ดูค่ะ รอให้เย็นก่อนนะคะ 一陣就斬俾大家睇下，就上碟俾大家睇，而家仲熱緊啦，等一陣先啦，大家 OK รอแป๊บหนึ่งจ้ะ โอเคจ้า หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูจ้า 搞掂啦，大家炸乳鴿啊，因為整咗細細件，我試俾大家睇下，睇下點啊。อืม อร่อยมาก好食啊，大家，好好味啊！หอมมันอร่อยนะคะ เค็มๆหน่อยๆนะคะ โอเคจ้า จอยกินนะตาก็ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。